โรงเรียนกาญจนา
สวัสดีครับท่าน ผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับที่มา ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมินะครับในการส่งบุตรหลานของท่านมาได้รับการศึกษาเพื่อที่จะให้ทางโรงเรียนได้พัฒนาบุตรหลานของท่านนะครับแล้วก็ในการประชุม ที่ผ่านมานั้นยังมีข้อที่ผู้อำนวยการจะต้องทำความเข้าใจกับผู้ปกครองแล้วก็ ให้ผู้ปกครองได้รับทราบเพื่อที่จะได้ความร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นโรงเรียน วัตถุประสงค์พิเศษ ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นนะครับมุ่งเน้นที่จะให้ นักเรียนนั้นมีคุณลักษณะเหมือนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนามนุษย์ที่ในสังคมประเทศไทยเราหรือทั่วโลกยอมรับนะครับเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยก็อยากทำความเข้าใจกับผู้ปกครองว่าในส่วนนี้นะครับนักเรียนที่เข้ามาในโรงเรียนนี้แล้วจะต้องเป็นแบบอย่างได้เป็นผู้นำได้เพราะฉะนั้นในการพัฒนามนุษย์หรือพัฒนานักเรียนจะให้เป็นมีภาวะเป็นผู้นำตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนนี้ก็คือหนึ่งต้องมีบุคลิกภาพที่ดีซึ่ง จะเป็นการฝึกการจัดระเบียบร่างกายการไหว้การวันทยาหัตถ์นะครับจะเห็นได้จากชุดของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยแตกต่างจากที่อื่นนะครับ มีชุดนักเรียนธรรมดาชุดกึ่งพิธีการและก็ชุดพิธีการซึ่งนักเรียนที่เข้ามาในโรงเรียนนี้ก็จะมีความโชคดีที่ได้ใส่ชุดพระราชทานเลยนะครับซึ่งข้าราชการหลายคนถ้ายังสอบบรรจุหรือเป็นข้าราชการไม่ได้ก็ไม่มีสิทธิ์ใส่ซึ่งนักเรียนเราก็ถือว่าเป็นโอกาส อันที่สองเรื่องที่สองก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนมีอยู่สามอย่าง หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งเราใช้หลักสูตรปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด มานะครับเป็นการศึกษาตามปกติตามศึกษาขั้นพื้นฐานก็มีหนังสือเรียนฟรีนะครับมีค่ารายหัวมีค่าการ วัสดุอุปกรณ์การเรียนค่ากิจกรรมเหมือนโรงเรียนอื่นทั่วไปอันดับแรกนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะได้เหมือนกันหมด สอง การจัดการศึกษาเกินมาตรฐาน ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับโรงเรียนที่มีโอกาส เพราะว่าโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจะต้องจัดการศึกษาให้เกินมาตรฐาน ไม่ใช่ตามมาตรฐานทั่วไปเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเกินมาตรฐานในที่นี้หมายถึงห้องเรียนวิทย์คณิต จะต้องเน้นเกินหลักสูตรห้าหนึ่งทั่วไป เรามีห้องเรียน เอส เอ็ม ที อี ซึ่ง ในทั่วประเทศนี้มี การจัดการเรียนการสอนในห้องนี้ไม่ถึง เจ็ดสิบ โรงเรียนนะครับ ซึ่งกาญจนาภิเษกวิทยาลัยของเราก็มีโอกาสเขามอบให้เรามาแล้วก็สามารถ เป็นที่ยอมรับของมหาวิทยาลัยทั่วไปในการได้เกียรติบัตรนะครับ ซึ่งนอกจากจะได้วุฒิบัตรจบม หก แล้วเราจะได้วุฒิบัตรของ เอส เอ็ม ที อี ไปอีกนะครับ สาม ในปีนี้กลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป โรงเรียนกาญจนาภิเษกก็จะ จัดการเรียนการสอนโดยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนวัตกรนะครับ นวัตกรในที่นี้หมายถึงสามารถเอาความรู้ในการจัดการเรียนการสอนนั้นไปใช้ประโยชน์ได้ ไปสอบเรียนต่อมหาวิทยาลัยต่างๆได้ หรือสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ อย่างอย่างมีคุณภาพนะครับ เราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า คุณทหารลาดกระบังนะครับ เพื่อที่จะพัฒนา นักเรียนพวกเราแล้วก็สามารถเข้าไปเรียนต่อ หรือมีสิทธิ์ ในการที่จะเข้าไปเรียนต่อในสถาบันได้ กับสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามนะครับ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนมัธยม ที่ประเทศมาเลเซีย เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ หรือ ซี พี โอ ซึ่งเขามีเทคโนโลยีหลายอย่าง ถ้าเราได้เข้าไปเรียนแล้ว ก็จะเป็นโอกาสของเรา โอกาสของคนรุ่นใหม่ที่จะ เป็นผู้นำในการประกอบอาชีพต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ โอกาสนะครับ ที่โรงเรียนหามาให้แล้วก็จะพัฒนานักเรียนเข้าไป ต่อไป ห้องเรียนกีฬานะครับ ห้องเรียนกีฬานี้มีนักเรียนซึ่งสพทนะครับ เขามาคัดเองเลย นะครับ คัดนักเรียนที่มีสมรรถภาพทางด้านร่างกาย มีทักษะทางด้านกีฬา แล้วก็ให้ทุนเทอมละ แปดหมื่น นะครับ ต่อคนนะครับในการ เพราะฉะนั้นห้องเรียนกีฬานี้จะพัฒนานักกีฬาทักษะทางด้านกีฬา มีกีฬาฟุตบอลชาย แล้วก็ประเภทกีฬาบาสเกตบอลหญิง ซึ่งจะต้อง มาอยู่ที่โรงเรียนเลยนะครับ ห้องเรียนกีฬามีสิ่งที่จะอำนวยความสะดวกหนึ่งคือ มีอาหารให้สามมื้อฟรีนะครับ มี หอพักให้ฟรี มีชุดกีฬาให้ฟรีนะครับ แล้วก็มีรองเท้าซ้อมรองเท้ากีฬาให้ฟรี ฟรีเท่านี้นะครับ อันนี้หมายถึงจะฟรีในเรื่องของด้านกีฬา เพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะครับ ไม่ ไม่ได้ฟรีทุกอย่าง แต่ว่าห้องเรียนกีฬานี้จะ ส่วนมากถ้าเราซ้อมไม่ถึงแล้ว พอเลิกเรียนปุ๊บ โค้ชเขาจะเรียกซ้อมเลย ซ้อมทุกวันก็จะเป็นกิจลักษณะเป็นนิสัยผลดีของการซ้อมทุกวันคือนักเรียนไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเพราะนั้นทุกคนก็จะมีทักษะแล้วก็จะมีวินัยพอเรียนเสร็จแล้วก็จะรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวออกไปฝึกซ้อมทุกวันทุกวันทุกวันก็จะติดเป็นนิสัยนะครับก็เป็นส่วนดีของนักเรียนห้องเรียนกีฬาซึ่งเราก็ได้ประสบผลสำเร็จนักกีฬาบาสเกตบอลหญิง ปีที่ผ่านมาก็มีทีมชาติ น้องรัศมีเหี่ยวชัยภูมินักเรียนชั้นม ห้า ก็ได้ติดทีมชาติไปแข่งขันบาสเกตบอลสามคูณสามที่ประเทศฝรั่งเศสอันนี้ก็เป็นของเรื่องของห้องเรียนกีฬาซึ่งนักเรียน ทุกคนก็มี วินัยดีนะครับ ต่อไป เรื่องหอพักทีนี้นักเรียนประจำพักนอนนะครับนักเรียนประจำพักนอนนี้ก็จะเป็นโอกาสของนักเรียนซึ่งในหอพักเนี่ยมีทั้งหอชายหอหญิงเรามีครูที่จะคอยดูแลหลังเลิกเรียนนะครับแล้วก็ในหอพักนั้นก็จะมีอาหารให้ อาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นส่วนอาหารเที่ยงนั้นมาทานที่โรงอาหารนะครับซึ่งนักเรียนและผู้ปกครองก็จะต้องออกกันเองนะครับในหอพักนั้นก็จะมีที่ซักรีดนะครับแล้วก็จะมีห้องสำหรับให้นักเรียนมานั่งทำงานนะครับมีคอมพิวเตอร์ให้หอละสองเครื่องเพื่อจะได้สืบค้นข้อมูลนะครับเราจะสร้างหอพักนั้นให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับ ก็มีความพยายามแล้วก็จะสร้างโอกาสให้นักเรียน ครับ เรื่องสุดท้าย นะครับเรื่องสุดท้ายคือเรื่องการเงินนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราจัดการศึกษา เกินมาตรฐานแล้วนะครับผู้ปกครองเรื่องการเงินก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับก็เห็นใจผู้ปกครองทุกคนในห่วงนี้แล้วภาระการเงินทุกคนนะครับแต่ว่า ในการจัดการของโรงเรียนนั้นโดยเฉพาะนักเรียนหอพักนะครับ ถ้าเข้ามาอยู่แล้วก็ขออนุญาต เก็บเงินก่อนเพราะว่านักเรียนเข้ามาแล้วเราต้องทำกับข้าวให้นักเรียนทานนะครับต้องใช้น้ำใช้ไฟซึ่งอันนี้เราต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วส่วนค่าเทอมอย่างอื่นค่าจัดการเรียนการสอนที่ เราใช้จ่ายตามปกตินะครับก็ก็สามารถ ถ้าไม่มีจริงๆเราก็สามารถผ่อนจ่ายได้ลองไปคุยกับการเงินดูนะครับแต่ในส่วนของค่าอาหารหอพัก ค่าจัดกิจกรรมที่มันเกินมาตรฐานในหลายอย่างนั้น ทางโรงเรียนก็ขอก่อนลองไปคุยกับการเงินนะครับสุดท้ายนะครับก็ฝาก ผู้ปกครองทุกท่านฝากให้ติดตามในเว็บไซต์โรงเรียนก็ได้หรือไม่ก็สามารถโทรติดต่อกันได้บางครั้งบางคราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องมาประชุมที่โรงเรียนนะครับก็ขอให้ติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์แห่งนี้นะครับ โรงเรียนก็มีความตั้งใจว่าจะพัฒนา นักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยให้ออกไปสู่สังคมและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขมีความเป็นผู้นำนะครับโอกาสนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงกับผู้ปกครองในเบื้องต้นเท่านี้ก่อนโอกาสต่อไปก็จะดำเนินการในลักษณะเดียวกันนี้หรือยังไงก็แล้วแต่ คุณครูที่ปรึกษาก็จะสื่อสารมากับทางท่านอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ